ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้อง มื้อนี้จะพา FC ไปเที่ยวฝั่งลาวกันต่อหลังจาก ไปเที่ยวลาวกันนะครับผมขึ้นถึงฝั่งแต่เลขวิ่งนะผู้ชมเนาะ เอามื้อนี้จะพา FC ไปเก็บสาวลาวกันต่อ พี่น้องอย่างบอดมีกักนะผู้ชมเนาะแบบรวดเร็วทันใจก่อนใครนะครับผมแล้วจะหาว่าแอดลอกเลียนแบบของคนอื่นมาลงกันท่านผู้ชมเนาะ แอดจะลงให้ก่อนใครต่อ หลังจากออกเสร็จเมื่อกี้ชั่วโมงแอดจะทำให้เลยพี่น้องชมนะมาเบิ่งกันลาวพัฒนาของพ่อแหล่คนนอนหน้าหัน งวดประจำวันที่22นะครับวันจันทร์ที่22ของสิงหาคมนี้จะเป็นตัวใดนั่นเอาเข้าไปติดตามกันครับผม ของวันจันทร์ที่22เด้อพี่น้องเด้อ จันทร์ที่22นะครับผม สิงหาคม 65นะครับผมนี่คือตัวย่อเด้อพี่น้องที่ เอาไม้บรรทัดเขียนขีดให้สวยๆงามเด้อพี่น้อง นะครับผม เล่าต้องบอกเล่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องบอกไทยเดี๋ยว ตา FC ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่ภาคใต้ภาคเหนือเจ้าก็ อดสาฟังเอาเด้อพี่น้องคือลาวพัฒนา อ้าวลาวพัฒนา ผมยังออกไทยอีกอยู่ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนานะครับผม พัฒนา พัฒนา นะครับผมลาวพัฒนา เมื่อนี้จะพา FC ขึ้นถึงฝั่งลาวไปกีบสาวลาวหอบเงินใส่เรือมาเป็นกระบุงกระบุงเลยพี่น้องชม ลาวหมดนี้มีความมั่นใจอยู่นะครับพี่น้องชม ของ พ่อแล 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 คนนอนนานะครับผม นี่ครับ พ่อแหล่คนนอนนาเด้อพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวานมาเอาแนวข้านไปไว้แต่ตื่นสวย นะครับผม พ่อแหล่คนนอนนามาเบิ่งกันพี่น้องส้ม เอาเลขติด เลขติดเลขข้างเคียงไปนะครับผม หลัก หน่วยนะครับผมหน่วย หลัก10 10มีตัวไหนบ้างครับผม 10 S จะจับให้2คู่นะครับผม2กับ3นะครับผม2กับ3ทีนี้เลขติดเลขข้างเคียงนะครับผม หลัก หน่วย มี4มี5มี9มี0นะครับผมนี่ครับ เอาไปกันนะครับผม เอาไป พิจารณาดูนะครับผม นี่ครับ เอามาดูเลขวิ่งนะครับผม ว่าพ่อใหญ่แหล่จะให้วิ่งตัวใด วิ่งรูดเด้อครับเด้อวิ่งรูด วิ่งรูด วิ่งรูดไปเด้อครับเด้อวิ่งรูดก็คือ ตัวนี้นะครับผม2กับ3เน้นที่2นะครับผม เน้นที่2เด้อครับงวดนี้ เอาหลักสิบมาเลย นะครับผม นี่ครับ ครับเห็นนะครับเนาะเห็นกันชัดเจน สีเหลืองอ่อยๆสีคือกระมินนะพี่น้อง เอามาเบิ่งกันพี่น้อง วิ่งรูด2เด่นที่2นะครับผม อันนี้เป็นตัวเด่น เด่น อันนี้คือตัวรอง นะครับผม เด่น นะครับผม จับคู่ ทีนี้มาเบิ่งจับคู่กันนะครับผม ถ้ามา3 3ก็ 3 4 3 6 3 9 3 0นะครับ นี่ครับคือ สี่คู่3ถ้ามา3มา4คู่นะครับผม ถ้ามา2ตัวเด่น เป็นตัวไหนกันเบิ่งกันครับผมเบิ่งกัน2 0 29นะครับผม26 24นี่ครับผม เอาไปนะครับผมแอดจะไม่ จับเลข3ตัวให้เอาเลข2ตัวไปรูดกันพี่น้องชม แต่เลข3 2ตัวก็ยังชิงยากอยู่พี่น้องชมเนาะ ยังมายากอยู่จะเอา3ตัวแล้วโอ้โห หมดกันนะพี่น้องเนาะจับบ่ถือกับพี่น้อง แต่ให้ชี้จับออกก็ได้459 490นะครับผมหลักร้อยอ่ะเอาจักน้อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะเอาจักน้อยหนึงเดี๋ยวจะหาว่าบ่ให้ นะครับผม อ่ะนะครับผม จะจับให้นะครับผม ตัวเน้นตัวเด่นของงวดประจำวันนี้ จะเน้นให้นะครับผม26นะครับผม26ไปเลย26กับ3ถ้ามา4ก็3 4นะครับผม เน้นให้2คู่ นะครับผม จับให้เลยนะครับตัวเน้นที่สุดเอาหางเดียวไปเลยนะครับผม4 2 6นะครับผม เลข3ตัวเอาไปคู่เดียวไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าจะซื้อก็ตัดเลนนะพี่น้อง42ก็ได้42 26 46 24อย่างนี้ก็ได้พี่น้องชมซอยเล่นก็ได้นะพี่น้องเด้อเขาเรียกว่าซอยเล่น ที่นี่ ให้เลข3ตัวมา กันนำนะพี่น้องชม เอามาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งกันต่อนะครับผม วันจันทร์ที่22สิงหาคม2565นะครับผม ลาวพัฒนา พ่อแหล่คนนอนนานะครับผมให้เลขหลัก10มา2กับ3หลักหน่วยเลขติดหลักหน่วยก็มี4มี5มี9มี0นะครับผม วิ่งรูดนะครับวิ่งรูดสำหรับขาวิ่งท่านที่ชอบวิ่งนะครับผม วิ่งรูด2กับ3ตัวเด่นก็คือ2เด้อพี่น้องตัวเด่นก็คือ2หรือ FC ท่านใด ไม่ชอบบ่ชอบบ่มักที่แอดจับก็เอา2รูด2นะครับผม20จนถึง29นะครับผมแล้วก็ตัดออกมามักตัวใดนะผู้ชมเนาะเน้นตัวใดก็แล้วแต่หรือสิรูดเบิดก็ได้ รูดตัวเดียววิ่งตัวเดียวก็ได้พี่น้องผู้ชม ส่วนจับคู่พอแล้วเขาน่าจับคู่ก็มี3 4 3 6 3 9 3 0นะครับ แล้วก็2ถ้ามา2เด่น2ก็คือ20 29 26 24นะครับผม งวดนี้ จะเน้นให้อีกหางหนึ่งนะพี่น้องผู้ชม เด่น2ให้หนัก2คู่เลยเด้อพี่น้อง20กับ26นะครับ ว่าแอดมักนะแอดมักในใจแอดเด้อ แล้วแต่ FC จะมักบ่คือกันกะ เพราะว่าตัวเลข
เป็นเพียงแนวทาง
เป็นเพียงแนวทางนะครับผมให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อผิดถูกจะว่ากันนะครับผม เป็นแนวทางให้นะครับเป็นแนวทางให้เป็นสะพานบุญให้ หรือเป็นสื่อให้ที่เอาไปจัด เสี่ยงโชคกันนะครับ เอาท้ายคลิปท้ายนี้ขอให้ FC รวยๆปังๆกันถึงฟังเล่ากันหอบเงินจากฟังเล่ากันมาเป็นกระบุงกระบุงเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม